อธิษฐาน
ว่า
แผ่ไปแล้ว
แปะไปแล้ว <laughs> เพิ่นเอาข้าวเหนียวมาใส่มาติดเนี่ย ใส่เขาเอิ้นแนวใดใส่บาตรบ่แนวนี้บ่ เมื่อแล้วบ่อธิษฐานแล้วล่ะบ่ ขอพรว่าจังใดเนาะ สบายดี <laughs>
สาธุสาธุสาธุเด้อคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์คุณบิดามารดาคุณครู
แล้วล่ะ
แล้วแล้วสิเมื่อ
ปัชฌาย์อาจารย์
มาเมื่อพอดี
พร้อมด้วยแม่เจ้าธรณี
จะมาสอยโพด
ว่า
ภูมิลำเนาทุกขาเทวราสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในวัดตะเกียบเฮาเด้
แม่น มาสอยโพด
นี่ครับเรามาตามน้องนุ่น
อขอเด้อ มีแม่ออกนุช
มา
มา
เฮ็ดบุญนำ
ผู้เป็นลูกสาว
เฮ็ดบุญ
กันเด้อ
นี่แม่ออกนุชผู้เป็นลูกสาว ได้เฮ็ดพระเข่าเป็นหนึ่งพา
ไปหยาดน้ำแล้วก็เมื่อ
ไปใส่บัดนี้ย่านน้ำบ่บัดนี้
ที่ส่วนบุญส่วนกุศลส่วนนี้
กลับบ้าน
อ๋อไปเดี๋ยวตาม
จงไปหอดไปถึงดวงวิญญาณผู้ที่มรณภาพตายไป
น้องนุ่นไปย่านน้ำข้างนอกนะครับ
ตื่นสวย
สู่ปรโลกเบื้องหน้าพูนมีนามกรชื่อว่าเด้อ
<laughs> นี่ครับอยู่ภายในวัด
ดวงวิญญาณของพ่อดอนอยู่สถานที่ใดอยู่ไกลหรืออยู่ไกลอยู่วันใดก็ดีก็ขอให้มาจงจับหับเอาเป็นพระเขาหนึ่งพระพร้อมด้วยเงินปัจจัยสามพันกีบอยู่ที่วัด
วัดอย่างเนาะนี่นะ <laughs> คนซื้อวัดแต่บ่ฮู้วัดนะพี่น้องอ่ะเขากำลังคนก็ทยอยออกแล้วนะครับ พอดีมาสาย
เจ็ดนากอกเฮามื้อนี้วันนี้ก็ขอให้วันให้เถิดถ้าว่าดวงวิญญาณของพ่อดอน
นะครับ
อ่ามาทำอะไรอยู่ตรงนี้ขอให้ขอให้วอนแม่เจ้าธรณีภูมิเราทุกขาเทวราสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในสถานที่วัดเจ็ดเท่านี้ได้ขน่อยเด้อจงนำไปบอกกล่าวพระอาจารย์ดวงวิญญาณของพ่อดอนเด้อ ให้มาจงจับหับเอาเป็นพระเขาหนึ่งพระพร้อมด้วยเงินปัจจัยสามพันกีบที่ลูกสาวนุช
เดี๋ยวเราไปตามเบิ่งสาวนุ่นย่าน้ำนะครับ
ผู้เป็นลูกสาวได้ทุกทีไปให้ให้มาจงจับหับเอาอยู่ที่วัดเจ็ดเอาวันนี้วันนี้ขอให้วันไหนเถอะ
สบายดี
ถ้าว่าดวงวิญญาณของพ่อ
<laughs>
อาดอนนี้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลนี้แล้วถ้าว่ายังตกทุกข์อยู่ก็ขอให้ส่วนบุญส่วนกุศลส่วนนี้จงไปนำเอาเพิ่นออกจากทุกข์ถ้าเพิ่นมีสุขแล้วก็ขอให้เพิ่นมีสุขยิ่งๆขึ้นไป
ปึ๊บ
ถ้าเพิ่นเอาเข้าสู่นิรีพานในอนาคตการเบื้องหน้าพุ่นเถิดถ้าว่าได้รับส่วนบุญส่วนกุศลนี้แล้วก็ขออำนวยความสุขความเจริญมาแก่ผู้เป็นลูก
สบายด อ่ะ ครับเดินลงมาจาก ศาลา
คือแม่ออกลูกนี้ให้เพิ่นมีแต่ความสุขกายสบายใจเพิ่นปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้เพิ่นได้สิ่งนั้น
วัดเนาะ หลังจาก
สมดังความคิดความปรารถนาของท่านทุกประการทุกท่านธรณีภูมิลำเนาขอให้เพิ่นเจริญรุ่งเรืองใน
ฟังเทศน์ฟังธรรม ใส่บาตรอย่างแล้วผมก็สิลงมากรวดน้ำข้างล่างนี้นะครับ
ปรารถนานี้ด้วยเถิด
ผู้ผู้ผู้นุ่นกรวดน้ำแล้วนะครับโอ้มาไม่ทัน พุ่นพุ่นพุ่น คือเขาเฮ็ดอันนี้กรวดน้ำนำต้นไม้นำหยัง เอาข้าวเอาเงินใส่
หันไปเอาไปช่วยด้วยขน่อยเด้อลูกสาวเด้อ
แล้ว อธิษฐานแล้ว
<laughs> อธิษฐานแล้ว
ไอ้ยา
อธิษฐาน
ว่า
แปลไปแล้ว
แปลไปแล้ว <laughs> อันนี้วัดอีหยังนี่เขาเอิ้นวัดหยังต้น
คือสวย
ชื่อวัดอีสัง
วัด วัดหยังนากอกบ่นากอกแก้ววะ
วัด
โศกไซวะ
วัดโชคไซ
แม่นบ่
สบายดี
เราก็บ่ได้เบิ่ง
<laughs> ไปแล้วล่ะบ่ เมื่อวะวันนี้ อ๋อ
ว่าสิอยู่สันสันเขาบ่ล่ะ
เออไปสันน้ำพระซะก่อน <laughs> หิวแล้ว สบายดีแล้วล่ะบ่เจ้า เมื่อล่ะบ่อธิษฐานแล้วล่ะบ่ ขอพรว่าจังไดเนาะ <laughs> ถามดินเด้ออย่าบอกข่อยเด้อ <laughs> อ่ะนี่ฮะเป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆเพราะว่าตอนนี้ผมมาสายนะครับ มาสวยนะน้องนุ่นเพิ่นก็สิเมื่อแล้วพี่น้อง เตรียมรถไปแล้วนะนะครับ น้องนุ่นสาวบ้านนากอกเอ้าซ้ำนี่ละคลิปนี้ นี่ เออเห็นก็เจ้าเอาเข้ามาติดถามเขาเด้ เอาเข้ามาติดมาอย่างนี้คืออหย่าง นี่ เพิ่นเอาข้าวเหนียวมาใส่มาติดเนี่ย ใส่เขาเอิ้นแนวใดใส่บาตรบ่แนวนี้บ่ อืม
เอาแม่บุญกันอยู่บ่ฮะ
เออเบิ่งเพิ่นเอาเข้ามาติด โอ้เอาเราถ่ายรูปก่อนงามๆก่อนเบิ่งคุณเขาเฮ็ดติดครับ โอเคบาย เออเออนี่ครับ อยู่วัดบรรณกอกนะครับ สาวเพิ่นติดเข้าใส่บ้านอ่ะกระเทินอยู่อยู่นำผู้สาวจะข้าวก่อน <laughs> เห็นเพิ่นติดเข้านี่โอ้โหรถไฟฟ้า ติดติดเข้าติดเข้าแบบนี้คือเพื่อหยังใส่บาตรบ่บ่ <laughs> เอาเรายิ้มเราอายเลย อ่ะ เนี่ยเป็นบรรยากาศการใส่บาตรแล้วกันนะครับ ผมมาเห็นเพิ่นอยู่ที่วัดบ้านนากอกเนาะ เดี๋ยวสิเดินทางกลับแล้วเด้อขอบคุณที่รับชมจ้า
เนาะพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นก็ได้เอามาจำแนกแจกจ่ายไว้บอกแน่นอนนะ อาดังนั้นแล้ว
นี่ครับ ลงจากวัดบ้านตะโกกแล้วนะครับนี่ ชาวบ้านเพิ่นก็ย่างเมือแล้วพี่น้องใส่บาตรใส่หยังแล้วแล้วก็
ไอเสียงเลยเสียงแตกเลยหัวเตะ
ได้บุญได้กุศลแล้ว มันเป็นวัดอยู่เทิงภูนะครับ วัดนี้อยู่เนิน อยู่เทิงภูเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งเด้อ นี่ครับ วัดอยู่เทิงภูพู้น วัดบ้านนากอกนะครับแม่นบ่
โดย
เมืองมหาชัยเนาะคำม่วนนะครับ นี่ฮะ วัดอยู่เทิงภูพู้นพี่น้อง นี่ก็ไหลลงมาแต่ภูแล้วผู้ย่างก็ย่างผู้ขี่รถก็ขี่ ก็เป็นภาพบรรยากาศอ่ามาวัดทำบุญเนาะ ของพี่น้อง บาย กลับก่อนกลับก่อนแล้ววะฮะ เมื่อแล้วพี่น้องผมก็ได้ไปก่อนครับ คุณอาจารย์ อ่าพาเพิ่นมาเบิ่งจักหน่อย คนก็เอ้า <laughs> ไปเมื่อ ไปกันแล้ว ขอบคุณที่รับชมครับ